กลศึกตีฝ่าวงล้อมพม่า นางโพ พรานนก ชาวบ้านผู้ให้การช่วยเหลือทัพพระยาตาก หลังจากในคลิปที่แล้ว แอดมินได้นำเสนอช่วงตอนที่พระยาตาก ได้ตีฝ่าวงล้อมออกจากอยุธยา พร้อมทั้งทฤษฎีต่างๆ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงไทม์ไลน์จุดต่อๆไป ในการเดินทัพกันค่ะ หลังจากที่ทัพพระยาตากได้ออกจากค่ายวัดพิชัย มาจนถึงบ้านหันตราและบ้านธนู ทัพของพระเจ้าตากก็ออกห่างจากกรุงศรีอยุธยามา 3 กิโลเมตร ทัพของท่านก็ได้ปะทะกับพวกอังวะ1ครั้ง ตามตำนานก็เล่าว่ารบกันที่บริเวณทุ่งชายเคืองค่ะ ซึ่งติดกับคลองแห่งหนึ่ง โดยในการต่อสู้ในครั้งนั้น ทัพของอังวะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ต้องแตกทัพกลับไปค่ะ ต่อมาเราจึงเรียกคลองที่อยู่บริเวณนั้นว่าคลองชนะซึ่งพระยาตากก็ได้เดินทัพต่อ จนกระทั่งไปถึง ทุ่งพระอุทัย เขตบ้านสามบัณฑิต ทัพพระยาตากไปถึงที่นั่นในเวลา2ยามเศษ ซึ่งในพงศาวดารก็ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อมองกลับไปทางทิศที่กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่นั้น ได้เห็นแสงไฟไหม้ชัดเจน บางตำนานก็บอกว่าพระยาตากได้ทำการหยุดพักที่นี่ แต่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่กล่าวว่าทัพของพระยาตากเนี่ยก็ยังโดนอังวะติดตามมาอย่างกระชั้นชิด และทัพของพระยาตากก็ได้ตั้งรับและถอยร่นลงมาเรื่อยๆตามเส้นทางการเดินทัพจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเวลาเช้าพอดีค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าทัพของพระยาตากที่มีทั้งทหารและครัว เด็กและสตรีก็ไม่ได้หยุดพักทัพเป็นจริงเป็นจังที่ไหนเลย เพราะต้องระแวดระวังทัพอังวะที่ติดตามมา และต้องถอยร่นตั้งรับไปเรื่อยๆตามเส้นทาง ซึ่งต่อมาภายหลังก็ได้เรียกหมู่บ้านที่ทัพพระยาตากเดินทัพไปถึงในเวลารุ่งเช้าว่าบ้านอุทัย ตัดกลับมาค่ะ การต่อสู้ระหว่างอังวะที่วางกำลังอยู่โดยรอบบริเวณเขตกรุงศรีอยุธยา ที่ทัพพระยาตากได้ไปพบเจอนั้น ก็ยังมีการปะทะกันอยู่เนืองๆ ซึ่งทัพของพระยาตากก็ได้ใช้วิธีการสู้รบโดยการสู้พรางถอยพรางไปเรื่อยๆ ตลอดเส้นทาง จนออกห่างจากกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าทัพของพระยาตากเอง ก็จะต้องมีผู้ชำนาญเส้นทาง และก็มีทหารที่เป็นยอดฝีมืออยู่หลายต่อหลายคนค่ะ ที่จะสามารถรักษาวินัยทัพ และใช้กลศึกหลายๆกลศึกได้ ซึ่งก็มีนักวิชาการได้เคยกล่าวไว้นะคะ ว่าพระยาตากได้นำกำลังพลออกมาจากกรุงศรีอยุธยา ได้นำทหารฝีมือดีออกมาด้วยจำนวนหนึ่งค่ะ ซึ่งสันนิษฐานว่าวิธีการสู้รบได้ใช้กลศึก3รูปแบบค่ะ ทัพพระยาตากใช้กลศึก3รูปแบบในการตีฝ่าวงล้อมพม่าข้าศึก รูปแบบที่1คือการรบแบบโอบล้อม โดยการให้ทหารจัดแถวใหญ่ทางยาวในตอนกลางคืน แล้วก็ให้บรรดาครัว ซึ่งบรรดาครัวนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือผู้หญิงและเด็กที่พอจะมีส่วนสูงระดับหนึ่ง ให้ไปตั้งแถวระนาบเดียว อยู่ด้านหลังทหาร ซึ่งเป็นแนวรบ และให้ครัวเหล่านั้นจุดคบเพลิงไฟแล้วโห่ร้อง เพื่อแสดงให้ข้าศึกหลง เพื่อเป็นกลลวงค่ะ แสดงให้ข้าศึกหลงเชื่อว่าทัพของพระยาตากนั้นเป็นกองทัพใหญ่ ซึ่งจริงๆก็เป็นแค่กองทัพเล็กค่ะ แต่แค่อยากให้พวกอังวะที่ยกตามมา ที่มีกองทัพขนาดเท่าๆกัน เมื่อถูกโอบล้อม เห็นว่าไพร่พลคนของพระยาตากมีจำนวนคนมาก เพื่อให้ทหารอีกฝั่งหนึ่ง คิดว่าทัพของตัวเองมีกำลังน้อยกว่า สร้างความตื่นกลัวค่ะส่วนแบบที่2คือการรบแบบกองโจร นั่นก็คือการใช้ไพร่พลที่น้อยกว่า แอบตามจุดที่พบศัตรู แล้วก็เข้าลอบทำร้าย ไม่ให้ศัตรูได้ตั้งตัวทัน หรืออาจจะมีการลอบยิง ตัดกำลังก่อนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเห็นว่าศัตรูเริ่มตั้งตัวได้ จึงค่อยถอยร่นหนีออกห่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ กลศึกหรือวิธีการรบแบบนี้ก็ใช้ในการปล้นเสบียงของฝ่ายตรงข้ามค่ะ ส่วนแบบที่3ใช้ในกรณีที่ต้องปะทะกับฝ่ายตรงข้ามอย่างซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งอาจจะต้องแบ่งทหารออกเป็น2กองนะคะ โดยกองแรกเข้าปะทะกับข้าศึกฝั่งตรงข้ามเพื่อถ่วงเวลา กองที่2ก็ค่อยๆทยอยถอยร่นอย่างเป็นระเบียบ และคอยดูแลรักษาครัวที่ติดตามมา ซึ่งแน่นอนค่ะ ว่าในวิธีที่3นี้ก็มีความเสี่ยงที่จะต้องมีผู้เสียชีวิต เพราะกองหน้ามักจะต้องสละชีวิต เพราะต้องใช้ในการถ่วงเวลาให้ครัวได้ถอยร่นค่ะ ทุกท่านว่าพระยาตากท่านอยู่กองไหนคะ แอดมินให้เวลาคิด2วิเฉลย พระยาตากท่านอยู่กองหน้าค่ะ ตัดกลับมาค่ะ การสู้รบระหว่างทัพของพระยาตากกับกองทัพของทหารอังวะ ก็ยังคงดำเนินต่อไปตลอดเส้นทาง จากบ้านอุทัยค่ะ และในระหว่างนั้นเอง ชื่อเสียงของพระยาตากผู้นี้ก็ถูกกล่าวขานจากชุมนุมและหมู่บ้านต่างๆที่เดินทางผ่าน ซึ่งชุมนุมหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ และยอมให้อังวะกดขี่ค่ะเมื่อรู้ว่ามีชุมนุมพระยาตากทำการรบกับอังวะมาตลอดทางฆ่าฟันทหารอังวะตายไปมาก ทำให้พวกชาวบ้านตามที่ต่างๆเหล่านั้น เริ่มมีความหวังกันค่ะ จึงทำให้หลังจากนั้น เริ่มมีชุมนุมชาวบ้านให้ความสนใจ ที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มของชุมนุมพระยาตากตลอดเส้นทางกว่า 20 กิโลเมตร แล้วก็ยังมีชาวบ้านให้ความร่วมมือจัดส่งเสบียงข้าวเม่าและอาวุธ เช่นธนู ให้กับเหล่าทหารของพระยาตากด้วย จนกระทั่งทัพของพระยาตากมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ทหารและไพร่พลของพระองค์ที่จะต้องสู้รบมาโดยตลอดก็อ่อนล้าเต็มทน พระยาตากจึงมีคำสั่งให้พักทัพค่ะ และหลบซ่อนจากการติดตามของทหารอังวะ ซึ่งณหมู่บ้านแห่งนี้นั้น พระยาตากก็ได้พบกับ 3 ผู้เฒ่าหรือ3บัณฑิต ซึ่งผู้เฒ่าทั้ง3ก็แนะนำว่าไม่ควรหยุดพักทัพที่หมู่บ้านแห่งนี้ เนื่องจากเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง ชัยภูมิก็ไม่เหมาะสม ทหารอังวะจะสามารถพบเห็นได้โดยง่าย สมควรที่จะไปพักทัพที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาค่ะ เมื่อพระยาตากท่านได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ จึงมีการตั้งชื่อหมู่บ้านที่พบ3ผู้เฒ่า เพื่อเป็นที่ระลึกถึงว่าบ้านสามบัณฑิตค่ะ ตัดกลับมาค่ะ พระยาตากท่านก็ได้เชื่อคำของผู้เฒ่าทั้ง3ท่าน จึงได้มีรับสั่งให้เคลื่อนพลไปยังหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง และก็ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้พบกับเฒ่าทองคำ ซึ่งเฒ่าทองคำนี้ก็มีอาชีพเป็นพรานล่านกค่ะ ก็เลยได้ฉายาว่า พรานนกเฒ่าทองคำนายพรานผู้นี้ท่านก็ได้ทำการหาเสบียง โดยการล่านกเพื่อเป็นเสบียงให้กับทัพพระยาตากค่ะ และก็ได้ชี้แนะทางลัดเพื่อให้พระยาตากเดินทัพไปต่อ แต่ก่อนไปถึงจุดนั้นค่ะ ทัพพระยาตากที่อยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสม ที่มีทั้งน้ำและเสบียงที่หาได้ง่าย อีกทั้งเป็นเขตชานเมืองอยุธยา พระยาตากจึงได้อาศัยสถานที่นี้ในการหลบซ่อน เพื่อทำให้ไพร่พลได้พัก และได้ส่งกองเสบียงไปเที่ยวหาอาหารในบริเวณนั้น ซึ่งผลก็ปรากฏว่ากองเสบียงของท่านได้ไปเจอเข้ากับทัพของอังวะที่มุ่งหน้ามาทางที่ทัพพระยาตากตั้งทัพอยู่ ต่อมาจึงเกิดวีรกรรมการรบบนหลังม้าค่ะ ซึ่งเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า บางตำนานก็บอกว่า นางโพและน้องสาวได้เข้ามาช่วยรบในศึกครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็เป็นช่วงที่พระยาตากใช้กลศึกปีกกาโอบล้อมข้าศึกสู้รบบนหลังม้า โดยที่ทางฝ่ายพระยาตากมีทหารม้าแค่เพียง4ม้า แต่ในทางประวัติศาสตร์ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่เลยค่ะ ว่า4ม้าหรือ5ม้ากันแน่ ตัดกลับมาดูที่ฝั่งอังวะค่ะฝั่งอังวะก็ได้มีทหารม้าถึง 30 ส่วนไพร่พลอังวะที่ยกมาในครั้งนั้นก็ราว 200 คนค่ะ ซึ่งในบางบันทึกก็บอกว่ามีถึง 2,000 คนค่ะ ในศึกครั้งนี้เวอร์ชั่นแรกก็จะมีนางโพและน้องสาวเข้ามาช่วยรบในศึกครั้งนี้ด้วยค่ะ ในบันทึกนี้ก็จะออกแนวเน้นภาพรวมค่ะ แต่ถ้าเอากันแบบละเอียดกว่านี้อีกสักนิดก็ต้องเป็นบันทึกในเวอร์ชั่นที่2 ซึ่งก็ได้บอกว่าศึกที่รบกันณบ้านโพสาวหารน่าจะมีอยู่ด้วยกัน2ครั้งในวันเดียวกัน โดยครั้งแรกก็คือวีรกรรมการรบบนหลังม้าของพระยาตากและการใช้กลศึกปีกา ส่วนในครั้งที่2เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่อังวะแตกทัพไปได้ไม่ถึงวัน ซึ่งอังวะก็ได้นำกำลังยกทัพกลับมารบกวนอีก แต่ในครั้งนี้นั้น ทัพของพระยาตากก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบค่ะ เพราะได้เสียทีข้าศึกถูกล้อม ทันใดนั้นค่ะ ก็มีนางโพและน้องสาวกับชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ที่มีนางโพกับน้องสาวปรากฏตัว ก็มีอีก2เวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันแรกก็คือหลังจากที่พระยาตากได้รับชัยชนะในการทำศึกบนหลังม้า และกลศึกปีกาไปแล้ว ส่งผลทำให้ชื่อเสียงของท่านร่ำลือ และทำให้ชาวบ้านที่อยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆบางกลุ่มที่เป็นชุมนุมเล็กๆนั้นได้หันมาเข้าร่วมด้วย ซึ่งบางกลุ่มก็ช่วยสนับสนุนเรื่องเสบียง อาวุธ เช่นทำธนูให้อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนกลุ่มที่เข้าร่วมกับพระยาตาก ในวันเดียวกันกับที่พระยาตากชนะศึกบนหลังม้า ก็คือชุมนุมเล็กๆ ซึ่งเป็นพวกชาวบ้าน คนไทยสมัยนี้รู้จักกันในชื่อกลุ่มนางโพและน้องสาว ส่วนอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง อยู่ดีๆนางโพและน้องสาวก็ออกมาช่วยรบกับพระยาตาก ในระหว่างที่กำลังอยู่ในวงล้อมของอังวะเพียงแค่2คน ซึ่งทุกท่านจะเชื่อเวอร์ชันไหนนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยบทสรุปก็ไม่ต่างกันค่ะ คือนางโพและน้องสาวได้เสียชีวิตในสนามรบ แต่อย่างน้อยๆแล้ว ในเวอร์ชันที่1ที่บอกว่าพระยาตากติดอยู่ในวงล้อมของอังวะ ในศึกครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นค่ะ ว่าคงจะไม่ใช่ศึกเดียวกันกับศึกรบบนหลังม้า ซึ่งเป็นวีรกรรมของพระยาตากแน่นอน ซึ่งเรื่องการรบบนหลังม้าแอดมินจะนำไปเล่าแบบจัดเต็มอีกทีในคลิปต่อไปค่ะ ตัดกลับมาค่ะ ซึ่งโดยสรุปแล้วศึกวีรกรรมการรบบนหลังม้า กับกลุ่มที่ชาวบ้าน เช่นนางโพและน้องสาวได้เข้าช่วยรบนั้น น่าจะเป็นคนละศึกกัน แต่เกิดในวันเดียวกันค่ะ ซึ่งนางโพกับน้องสาวก็ไม่ได้มากันแค่2คน แต่ได้นำกองกำลังมาด้วย ซึ่งจะมาสมทบกับกองทัพพระยาตาก ก่อนจะรบกับอังวะครั้งที่2 หรือในระหว่างการรบของทัพพระยาตากกับทัพอังวะ ซึ่งผลสุดท้ายแล้ว นางโพก็เสียสละชีวิตตนเอง รวมถึงน้องสาวของท่านด้วย ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตายในสนามรบค่ะถ้าเอาจากตำนานที่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการรบในครั้งนี้ ลักษณะที่นางโพเข้ามาในชุมนุมพระยาตากได้เพียงไม่นาน ก็ได้มีส่วนช่วยในการช่วยกู้ทัพของพระยาตากที่เสียทีอังวะให้หลุดออกจากวงล้อมของทัพอังวะ โดยการเสียสละชีวิตของนางโพและน้องสาวค่ะถึงแม้ว่าในการจดบันทึกกระแสหลักไม่ได้พูดถึงสตรีสองท่านนี้ไว้เลย แต่สำหรับตำนานแล้วดูเหมือนว่าพระยาตากท่านจะให้ความสำคัญค่ะ เพราะเมื่อจบศึกครั้งนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ พระยาตากท่านก็ได้สอบถามบุคคลในละแวกนั้น ถึงที่มาที่ไปของนางโพและน้องสาว ว่านางเป็นใคร เป็นคนที่ไหน อยู่ณที่ใด แต่ก็ไม่มีผู้ใดให้คำตอบ หรือรู้ว่านางทั้งสองคนเป็นใครมาจากไหนค่ะสรุปเมื่อพระยาตากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ท่านจึงได้เรียกนามหมู่บ้านที่ได้เจอกับนางโพและน้องสาวว่า บ้านโพสาวหาญ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีของชาวบ้าน และนางโพผู้นี้ที่ได้เสียสละชีวิตของตนเอง ซึ่งวันนี้ก่อนจะจบคลิปกันไปนั้น แอดมินขอแถมอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ด้วยสาเหตุที่มีเพื่อนพ้องและทหารร่วมรบต้องเสียสละชีวิตไปหลายต่อหลายคน ในช่วงของการตีฝ่าวงล้อมออกจากอยุธยาในครั้งนี้ จึงมีตำนานได้กล่าวว่า ในขณะที่ตีฝ่าวงล้อมออกจากอยุธยา พระยาตากได้ให้สัจจะวาจาว่าข้าจะกลับมาอีกแน่ ถ้าข้าไม่ตายเสียก่อน ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในช่องของเรานะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ